สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ มาร่วมพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท.
ผมว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้มันไม่ใช่เงินของเราถ้าผมมีแล้วผมเหลือใช้ผมต้องใช้ แต่ต้องใช้อย่างมีระบบแล้วต้องรู้จักแบ่งปัน
ฝันว่าอยากรวยตอนเด็กฝันว่าอยากรวยมาก
ตอนนั้นตอนเย็นๆเนี่ยเวลาฝนตกแล้วไร่ผมเนี่ยมันสวยมากแล้วขี่ควายไปเรื่อยๆอยู่ตามท้องทุ่งผมมีความสุขกับการนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ ผมเคยฝันว่าผมจะมีอาณาจักรของผมจากตอนนั้นนะแล้วผมก็ไม่รู้นะคำว่าอาณาจักรตอนนั้นมันจะใหญ่โตขนาดไหนแต่วันนี้เรามีอาณาจักรนี่ใหญ่ประมาณสักเกือบ100 ตารางกิโลเมตรวันนี้อมตะ
อยากจะมียิ่งกว่าคุณพ่อหรือว่าเปล่าครับ
มันก็ไม่เชิงเป็นเพราะว่าเรามีความสุขกับสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนั่นน่ะมันเกิดเป็นความฝันตั้งแต่ตอนนั้น เราเมื่อก่อนนั้นลงทุนจริงๆแล้วก็คือลงทุนตอนเด็กๆนั้นคือเอาอุปกรณ์ของป้ามาถกขั้วแล้วก็ซื้อมาขายไปจากของอย่างอื่น เรียกว่า trading และไอ้ trading เนี่ยค่อยๆเก็บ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 จนกระทั่งได้35 ล้านแล้วเราก็เจอโอกาส
เก็บเงินได้35 ล้านตอนอายุเท่าไหร่นะครับ
ก็ประมาณสัก 35เราก็เก็บได้ตอนนั้นปั๊บเราก็มาดูแล้วเอ๊ะไปเป็นคนลงทุนเองดีกว่าก็เลยสร้างนิคมขึ้นมาแล้วมันก็โตโตมากโครงการหนึ่งเนี่ย300
ครับ
ไร่ขาย
แป๊บเดียว
8 เดือนจบ
8 เดือนจบเลย
แต่พอโครงการ 2,400 ไร่เราขายประมาณปีกว่าๆก็จบละ โอ้โหมันขยายตัวใหญ่มากปัจจุบันนี้เรามีพื้นที่ก้าวเข้าไปตั้งเกือบ 60,000 ไร่ เราโตมาเกือบ200 เท่าจากวันแรกเมื่อก่อนนี่เงินทุนเรามีทุนจดทะเบียน25 ล้านบาทจากเงิน25 ล้าน มันขยายตัวเป็นหมื่นๆล้าน
การที่เจริญเติบโตทางธุรกิจของอมตะคอร์ปอเรชั่นมันจะหยุดโตไหมครับวันนี้
วันนี้อมตะมีสัดส่วนของที่การผลิตออกมาเป็น GDP ประมาณ 10% ของทั้งประเทศนี้ในนิคมเราตอนนี้เรามีบริษัทลูกอยู่ประมาณสัก20 บริษัท
ครับ
ไอ้บริษัทลูกเนี่ยต่อไปมันจะต้องเป็น100 บริษัท เพราะมันทำอะไรเยอะมาก ผมเนี่ยนะเป็นคนที่มองนอกจากโลกในแง่บวกแล้วผมมองคนในแง่ดีผมไปที่ไหนผมมองคนดีหมดเลยนะแม้กับเมื่อสักเนี่ยเดือนกุมภาที่ผ่านมาผมเจอขอทานคนหนึ่ง แล้วผมก็กำลังจะเดินไปเพราะผมเห็นเขาว่าเขาเป็นขอทานแล้วก็คิดว่าเขารู้จักผมแต่เขาพูดบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับผมผมโอ้เป็นแฟนคลับยังไงอะเขาบอกว่าเขาไปซื้อหนังสือผมมาอ่าน ผมก็เกิดความคิดกับคนพวกนี้อีกกลุ่มหนึ่งว่านี่เป็นหน้าที่ของเราวันนี้ผมต้องการขายหนังสือในราคาถูกเนี่ยนะก็เพราะผมต้องการให้คนเนี่ยได้เรียนรู้ผมอยากต้องการให้คนเขามีภูมิคุ้มกันเขามีความคิดที่สร้างสรรค์ความคิดเนี่ยคือปัญญา ปัญญาเนี่ยคือพลังที่จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จและความสุข ผมเขียนหนังสือในราคาถูกเนี่ยนะผมได้อะไรจากคนอ่านมั้งในเชิงธุรกิจไม่มีเราทำไปด้วยความไม่คาดหวังว่าเราจะได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นแต่เราได้อะไรได้ความภูมิใจคือว่างี้เราไปที่ไหนแล้วมีคนส่งยิ้มให้เราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยนะ ใช่ไหม
ครับ
แล้วการที่เราคุยกับเขา เราให้กำลังใจเขา มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำอ่ะ อมตะแคสเซิลเนี่ยใช้เหล็กไปประมาณสักเกือบ 8,000 ตัน
โอ้โห
แล้วก็ใช้ปูนไปประมาณสักเกือบ 30,000 คิวเรากำลังทำเพื่อตั้งฉากกับคลื่นสึนามิ